สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ กับคุณครู Darunee เพ็งน้อย หรือว่าครู Mint นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง ระบบย่อยอาหาร อ่า ความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ต้องถูกย่อยและดูดซึมนะคะ โดยระบบย่อยอาหารนะคะ แต่ครูมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามคือ ย่อยเพื่ออะไร เออ ทำไมเราต้องย่อยล่ะ นักเรียนเคยสังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องย่อย ย่อยอาหารเพื่ออะไร อ่า คิดได้ไหมคะ อ่าครูมีคำตอบให้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายนะคะ ได้รับสารอาหารนะคะ ไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตและสร้างพลังงานนั่นเอง แล้วหน้าที่ของระบบย่อยอาหารเนี่ย ทำหน้าที่ยังไง ก็คือการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดเล็กลง เพื่อดูดซึมสารอาหารเข้าสู่เซลล์ และอาหารที่ไม่สามารถย่อยและดูดซึมได้ก็จะกลายเป็นกากอาหารถูกขับออกจากร่างกายนะคะ เป็นพวกอะไร อุจจินั่นเอง โครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ปาก สอง หลอดอาหาร สาม ตับ สี่ กระเพาะอาหาร ห้า ลำไส้เล็ก หก ลำไส้ใหญ่ และ เจ็ด ทวารหนักนะคะ แต่ถามว่า อวัยวะที่ ประกอบด้วยนะคะ ยังมีอีกนะคะ ก็คืออวัยวะที่ช่วยให้ให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยสามารถทำงานได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องมีต่อมน้ำลาย สอง ตับอ่อน และถุงน้ำดีค่ะ ขั้นตอนในการย่อยอาหารนะคะ จะแบ่งทั้งหมดเป็นสองขั้นตอนนะคะ ก็คือการย่อยขั้นตอนแรกก็คือการย่อยเชิงเคมเชิงกลนะคะ การย่อยเชิงกลนะคะ เป็นกระบวนการทำให้อาหารนะมีขนาดเล็กลง เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่และก็การเกิดปฏิกิริยาเคมีต่อไป จึงไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ แต่ขั้นตอนที่สองนะคะ มีความสำคัญนะคะ คือการย่อยทางเคมี เป็นการย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุด โดยการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างอาหารกับน้ำโดยตรง และจะใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยเข้าเร่งปฏิกิริยานั่นเองค่ะ ผลสุดท้ายแล้วหรือผลจากการย่อยทางเคมีนะคะ เมื่อถึงจุดสุดท้ายแล้ว จะได้สารโมเลกุลเล็กที่สุด ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ ซึ่งอาหารที่ต้องมีการย่อยได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ส่วนเกลือแร่และวิตามินนะคะ จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงนะคะ ไม่ต้องทำการย่อยอาหาร อวัยวะนะคะ ในระบบย่อยอาหารนะคะ อวัยวะแรกคือปาก ปากเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ภายในปากจะมีฟัน ลิ้น ต่อมน้ำลาย ซึ่งสร้างน้ำลายและในน้ำลายจะมีเอนไซม์นะคะ ช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้ง ในปากนะคะ จะมีการย่อยทั้งสองขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกก็คือย่อยเชิงกล ย่อยเชิงกลเนี่ยคือฟันจะบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ส่วนขั้นตอนที่สองคือการย่อยเชิงเคมี ก็จะมีต่อมน้ำลายที่สร้างเอนไซม์หรือสร้าง น้ำลายนะคะ มาย่อยแป้งเป็นน้ำตาลนั่นเอง ก็เหมือนการเคี้ยวข้าวนะคะ เราเคี้ยวข้าวไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดได้ รสหวานเกิดขึ้นนะคะ คือการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลแล้วนั่นเองค่ะ หลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารเป็นทางผ่านของอาหารที่ถูกบดเคี้ยวแล้วกลืนลงสู่กระเพาะอาหารมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะย่อยเชิงกลหรือเป็นการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยเคลื่อนที่ไป ยังกระเพาะอาหารนะคะ อ่า มาดูตับกันบ้างนะคะ ตับเป็นอวัยวะที่มีส่วนช่วยในการย่อยนะคะ แต่ไม่ใช่อวัยวะย่อยอาหารโดยตรงนะคะ ตับนะคะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดีไปเก็บไว้ในถุงน้ำดี เพื่อใช้ ก็เมื่อใช้ก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็ก เพื่อย่อยนะคะ ย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ ก็ทำให้ร่างกายดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ต่อไปค่ะ ในตับมีการย่อยไหมคะ เราบอกแล้วว่าในตับไม่มีการย่อยนะคะ สร้างแค่ผลิตน้ำดีนะคะ ต่อไปค่ะ อวัยวะที่มีการย่อยก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงพองคล้าย คล้ายตัวอักษร J มีต่อมสร้างน้ำย่อยและก็ยังสร้างกรดนะคะ สามารถกำจัดเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับอาหารได้ มีการย่อยนะคะ เชิงกลก็คือการบีบรัดตัวของกระเพาะอาหาร เชิงเคมีก็จะมีการย่อยโปรตีนนะคะ เกิดขึ้นในกระเพาะอาหารเช่นเดียวกันเลย ที่นักเรียนจะเป็นโรคกระเพาะกันส่วนมากนะคะ ที่นักเรียนไม่ทานข้าวตอนเช้าก็คือเมื่อกระเพาะอาหารนะคะ ถึงเวลาก็จะปล่อยน้ำย่อยออกมานะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวเข้าไปนะคะ ก็จะไปกัดกินผนังกระเพาะเป็นแผลนะคะ ก็ทำให้เราปวดท้องหรือเป็นโรคกระเพาะได้นั่นเองค่ะ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กมีลักษณะเป็นท่อที่ขดม้วน การย่อยอาหาร การย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็ก สร้างน้ำย่อยและก็ได้รับน้ำย่อยมาจากตับอ่อน และก็น้ำดีจากถุงน้ำดีเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงตับนะคะ ที่สร้างถุงสร้างน้ำดีนั่นเองค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ เป็นอวัยวะที่มีการย่อยเชิงเคมีและก็ดูดซึมมากที่สุดเลยนะคะ ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่จะมีขนาดใหญ่กว่าลำไส้เล็กแต่สั้นกว่ามาก ลำไส้ใหญ่นะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำจากอาหารกลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนที่เหลือก็จะกลายเป็นอุจจาระออกจากทวารหนักนั่นเองค่ะ อ่า เราบอกแล้วนะคะว่าลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อย แต่จะเป็นส่วนของการดูดซึมน้ำเท่านั้น เห็นไหมคะนักเรียน ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ระบบย่อยอาหารเราสามารถทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำแบบฝึกหัดที่ครูเตรียมให้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย